ของที่วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งองค์กร
สัมพันธ์ หมายเลข call center
อย่างน้อยเนี่ย2 ทุ่มถึงตี 5
องค์การตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะคะ หรือว่า Community Policing Officer ค่ะ
ตำรวจโทวิริชาสนั่นสิน รองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว สถานี2กองการ1กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว นำ ข้าราชการตำรวจท่องเที่ยวในสังกัด กองกำกับกองการ1กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวและฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวจำนวนทั้งสิ้น 40 นายมาเพื่อเข้าร่วมในพิธีระดมปล่อยแถว
การรักษาภาพลักษณ์ของประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกิดความเชื่อมั่น
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาทำพิธีสร้างความเชื่อมั่นนะครับสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในวันนี้ ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า และอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเป็นเทศกาลใหญ่ครับทั้งคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะครับ จะเป็นหน้าที่ของสำนักตำรวจแห่งชาตินะครับที่ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ซึ่งด้านในจะมีแผ่นพับประชาสัมพันธ์ของสำหรับหมวกซานตาคลอสที่รับไปนี่สามารถสวมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะที่มาท่องเที่ยวใน ย่านราชประสงค์ค่ะนะคะวันนี้สื่อมวลชนมาเยอะทีเดียวค่ะ
ครับ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ถึงวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันจะถึงวันปีใหม่เนี่ยนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับก็มีนโยบายในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับให้ความปลอดภัยให้ความสุขกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณย่านนี้นะครับย่านราชประสงค์เนี่ยซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะใช้ในการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะวันเขาดาวน์นะวันที่31เนี่ยคาดว่าจะมีจำนวนหลายแสนคนนะครับตำรวจท่องเที่ยวเราก็จะระดมกำลังกันนะครับออก ช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆนะครับ โดยร่วมกำลังกับทางสน.ท้องที่นะครับตำรวจ191กองปราบนะครับหลายหน่วยงานนะครับเพื่อจะดูแลความเรียบร้อยความสงบให้กับประชาชนนะครับในการท่องเที่ยวให้มีความสุขครับ ส่วนของครับ And happy New Year. Come from Australia. Oh, good, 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 good.
Thank you. And I think it's important for the cultural difference to have someone who can help mediate between the tourist and the Thai culture. I think it's very good.
Happy.
Even though the political unrest is there, but still it is very safe and it is very good. We are happy to travel in Thailand.
Yeah, and then are you the celebrating or what are in Thailand?
Yeah, we are just celebrating our New Year in the Thailand. So we are always be happy to travel in Thailand. So very good.
Have you